สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดูดวงกับอาจารย์ขันแสงเงินนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเรามาดูนะคะ ว่าคนลัคนาเมษจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ คนลัคนาเมษนะคะ เป็นคนมีความเชื่อมั่นตัวเองสูง แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกทั้งก็ยังเป็นคนมีนิสัยมุทะลุมีความใจร้อนอยู่ด้วยนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ตัวตนของคุณตอนนี้ไปอยู่ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ หรือว่าการมีรายได้ หรือว่าผลประโยชน์ หรือว่ามีผลกำไร ก็จะเป็นการชักชวนร่วมกันนะคะ แต่ก็มีหลายอย่างนะคะที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ โดยเฉพาะในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญา หรือแม้กระทั่งเรื่องการติดต่อหรือว่าผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะคะ ดูซิว่าความคุ้มค่าในการลงทุนลงแรงนั้นน่ะ มันคุ้มไหมนะคะ อีกทั้งคุณยังจะต้องมีการตัดสินใจที่ไม่ควรจะใจร้อนนะคะ ต้องเผื่อได้เผื่อเสียเอาไว้ด้วย หากว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันไม่ถนัดไม่ชำนาญ ต่อไปมันจะเกิดความเสียหายได้ และยิ่งในช่วงที่ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ภพวินาศในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงนี้ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ความพลิกผัน มีความผิดคาด แล้วก็เจอมิตรทรยศ หรือว่าคนคิดไม่ซื่อ มีโอกาสในเรื่องของการทุกข์ใจเสียเงินเสียทอง หรือว่าเสียของรัก ขาดที่พึ่ง มีหลายอย่างค่ะที่เข้ามามารุมมาตุ้มกับชีวิตคุณอย่างไม่คาดฝัน สำหรับเรื่องการงานนะคะ ดาวการงานเนี่ยพระเสาร์เนี่ยเข้ามาอยู่ในช่องราศีมังกรนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตร งานนี้ยังถือว่ามีภาระหนักค่ะ แล้วก็มีเรื่องให้คิด เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงในอาชีพนะคะ ในการงานที่คุณทำ คุณอยากจะให้มันออกมาดีค่ะ คุณอยากจะให้มันสมบูรณ์ งานเก่าที่คุณจะต้องสะสางนะคะ แล้วก็ต้องปฏิรูปต้องเปลี่ยนแปลง บางคนเจ้านายเก่าหมดวาระนะคะ งานที่ทำอยู่มีการปฏิรูปใหม่ มีโอกาสที่จะเจอศัตรูในที่ทำงาน หรือว่าเป็นศัตรูเก่า พวกอนุรักษ์นิยม พวกหัวโบราณ ซึ่งคุณอาจจะต้องมีการ เอ่อ แอนตี้กันนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการรื้อฟื้นแผนเก่าออกมาทำใหม่ แล้วก็มีเรื่องสะดุดค่ะ มีคนไม่เห็นด้วย อีกทั้งยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะ มีการโยกย้ายงานหรือว่าย้ายตำแหน่ง แล้วก็บางคนก็มีการปรับโครงสร้างใหม่ คุณจะได้ไปทำงานในที่ที่ไม่ถูกใจ หรือว่าต้องใช้เวลาในการปรับตัว แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายในสิ่งที่ไม่เคยทำหรือว่าไม่ถนัด ช่วงนี้งานจะเยอะนะคะ งานก็ไม่เข้ารูปเข้ารอย แล้วก็ยังไม่เป็นระบบ ก็มีเรื่องให้ปวดเศียรเวียนเกล้าเยอะมากนะคะ เอ่อ ยังมีเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของตัวบุคคลนะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนตัวบุคคล การติดต่อการสื่อสารยังติดขัดมีปัญหายังมีความเดือดร้อน เพราะเรื่องของลูกน้องและบริวารรวมไปถึงคนใกล้ชิด บางคนก็ยังต้องแก้ไขงานปัญหาเฉพาะหน้า บางคนก็ลักษณะเหมือนทำเหมือนกับว่าเป็นนิติกรรมอำพรางนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ งานยังมีความผันผวนอยู่มากนะคะ เกิดความไม่ก้าวหน้าอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ คนลัคนาเมษบางคนนี่รู้สึกว่าอยากจะออกจากงานเลยนะคะ อยากเปลี่ยนอาชีพ อยากไปทำอาชีพอิสระ อยากไปทำอาชีพใหม่ของตัวเอง บางคนก็ถูกชักชวนนะคะ ให้ไปทำในเรื่องของอาชีพเสริม หรือว่าการมีรายได้เสริม ก็ยังเป็นจังหวะที่ไม่แนะนำนะคะ ยังไม่ดีแล้วก็ไม่ควรลงทุนค่ะ คนลัคนาเมษบางคนก็ถูกทาบทามให้ไปรับตำแหน่งใหม่ หรือว่าไปอยู่ไปทำงานอยู่ในตำแหน่งใหม่นะคะ ซึ่งยังเป็นตำแหน่งที่ยังไม่คุ้นชิน แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกหลายๆอย่างในงานนั้นค่ะ และสำหรับใครที่เปลี่ยนอาชีพนะคะ ทำอาชีพอิสระไปแล้ว ก็ต้องเรียนรู้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ยังไม่ค่อยมีความก้าวหน้าอะไรมากนัก ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เจออุปสรรคบ่อยๆ ฝึกทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีความชำนาญก็จะดีขึ้นนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องการเงินค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ คนลัคนาเมษนี่การเงินยังน่าเป็นห่วงนะคะ ยังมีเรื่องของรายจ่ายอยู่เยอะเลยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของเงินหมุนนะคะ บางคนก็เดือดร้อนด้านการเงินถึงขนาดต้องกู้เงินนอกระบบก็มีนะคะ บางคนก็ต้องการคนค้ำ คนช่วยในเรื่องของการเงิน เอ่อ คนที่ทำธุรกิจการค้าที่มีลูกค้านะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าลูกค้าจะลดลงนะคะ การเงินก็สูญเสียรายได้ รายได้ไม่สมดุลนะคะ ใครที่มีลูกหนี้ก็อาจจะต้องพึ่งพาในเรื่องของกฎหมาย หรือว่าพึ่งพาศาลแพ่งนะคะ เพื่อป้องกันการเงินที่เสียหายไปนะคะ ระยะนี้นะคะ วางแผนการเงินให้ดีค่ะ ใครที่ยังพอมีเงินอยู่ก็ควร เอ่อ มีการปรับเปลี่ยนหมุนเงินนะคะ โยกย้ายบัญชีบ้างนะคะ เพื่อให้การเงินเดินสะพัดขึ้น เอ่อ คนที่ลงทุนกับด้านการเงินต่างประเทศก็ถือว่าถ้าใครที่มีโชคทางด้านนี้จะมีโอกาสได้เงินเยอะนะคะ อาจารย์ขันขอเตือนนะคะ ในเรื่องของการที่มีใครมาติดต่อให้เราไปค้ำประกันนี่ห้ามเลยนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ เอ่อ สำหรับบางคนที่มีรายจ่ายช่วงนี้จะจ่ายไปกับเรื่องของภาษีสังคมเยอะนะคะ บุตรหลานบริวารหรือว่าบางคนที่มีเรื่องของลูกค้าที่นัดหมายที่จะจ่ายเงินนะคะ ก็มีโอกาสในเรื่องของการผิดนัดผิดสัญญาได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของความรักนะคะ คนลัคนาเมษ คนลัคนาเมษเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี้ยด้านความรักเนี่ย ก็ดูว่าไม่ค่อยจะสดใสนักนะคะ อาจจะมีเรื่องของสถานการณ์เรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะค่ะ มันก็เลยจะทำให้ เอ่อ ค่อนข้างจะน่าชื่นอกตรมนะคะ มีปัญหา ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าต้องคิดเยอะ ต้องเตรียมการแก้ไขสถานการณ์นะคะ บางคนก็ต้องห่างไกลกับคนรักในช่วงนี้นะคะ เอ่อ ต้องเดินทางไกลนะ บางคนก็ ทำงานคนละที่คนละเวลานะ โอกาสที่จะเจอกันก็น้อย หรือบางคนก็มีความเจ็บป่วยนะคะ เลยทำให้ต้องแยกตัว แล้วก็ทำให้ไม่ค่อยได้สวีทกันนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ มีบางคนที่มีความรักที่ผิดหวัง มีความรักที่ไม่ลงตัวนะคะ หรือว่าคนรักเนี่ยที่เราไว้ใจเนี่ย ก็หักหลังนะคะ มีความหวาดระแวงในเรื่องราวของความรัก บางคนก็พบรักแดนไกลนะ ถ้าโชคดีนี่คุณได้พบรักแดนไกลนะคะ สำหรับใครที่มีพื้นดวงที่ดีนะคะ มีคนเข้ามาเยอะค่ะ แล้วก็มักจะเป็นคนที่ คนที่เข้ามานี่ดูให้ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีปัญหาด้านความรักหรือ เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะ รัก รักนะ แต่ว่าไม่ ไม่ชัดเจนในสถานะอะไรแบบนี้นะคะ ดูดูกันไปนะคะ แล้วก็แนะนำว่านะ ควรจะสืบ สืบสาวราวเรื่องสักนิดนึงว่าเขาเข้ามาหาเราเนี่ย เขามุ่งหวังเราในเรื่องอะไรนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการเจอคนไม่จริงใจ หรือว่าพบคนที่มีคู่แล้วนะคะ บางคนก็ต้องเสียของรัก หรือว่าเสียคนรัก หรือว่าต้องห่างไกลกัน อันนี้ก็ ด้วยเพราะว่าคนลัคนาเมษนะ ดาวความรักของคุณเนี่ย ไปตกคำว่าวินาศนะคะ คำว่าวินาศก็คือต้องห่างไกล เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ห่างไกลกันก็เป็นการแก้ดวงนะคะ แต่ว่าห่างไกล ห่างไกลกันในลักษณะไหนอันนี้ต้องดูนะ คนลัคนาเมษท่านใดที่สถานการณ์ความรักไม่ค่อยดีแบบนี้ ก็เว้นระยะห่างกันนะคะ ถือว่าเว้นระยะห่างกันก็จะดีนะคะ สำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุยกันแล้วไม่ค่อยจะถูกใจนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพเนี่ยคนลัคนาเมษนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมระวังการป่วยนะ การเจ็บป่วยด้วยโรคติดต่อหรือว่าเป็นการติดต่อแบบฉับพลันนะคะ บางคนตัวร้อน บางคนไข้สูง ไอเจ็บคอหรือไอ อาการแบบนี้คล้ายๆโรคอะไรนะนะคะ ระวังนะคะว่ามีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ง่าย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องการทานอาหารนะคะ การทานอาหารที่ไม่ถูกสุขอนามัยนะ จะทำให้คุณป่วยได้ แล้วก็จะทำให้เกิดโรคนะคะ เกี่ยวกับช่องท้อง ช่องปาก ช่องคอ หรือว่าหลอดลม รวมไปถึงลำไส้ บางคนท้องเสียง่าย หรือว่าเป็นกรดไหลย้อนนะ มีเรื่องให้เครียดแบบนี้นะคะ ลำไส้ปั่นป่วน หรือว่ามีเรื่องของโรคเก่ากำเริบ ก็แนะนำเรื่องของการดูแลเรื่องอาหารการกินค่ะ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ แล้วก็อย่าอย่าเคี้ยวอาหารเร็วนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะคะ ต้องระวังเรื่องการทานอาหารให้ดีนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือระหว่างที่พระราหูยกเข้าทับลัคนาคนลัคนาเมษนะคะ ช่วงนี้รูปร่างของคุณก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ก็มีโอกาสอ้วนลงพุงนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนลัคนาเมษฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีเรื่องราว ที่เตือนให้ระวังหลายเรื่องเลยนะคะ ก็ฟังไว้ค่ะ แล้วก็เอาไปปรับใช้ เรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องที่ต้องควรระวังก็ถ้าคุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีเนี่ย เรื่องร้ายมันก็จะบรรเทาไปนะคะ เรามีการตั้งรับที่ดี ก็ขอให้คนลัคนาเมษทุกคนนะคะ ผ่านพ้นแก้ไขสถานการณ์ไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ฟังคลิปของดูดวงกับอาจารย์ขันแสงเงิน แล้วก็มีบางท่านนะคะ ก็กดถูกใจแล้วก็กดคอมเมนต์มาอาจารย์ขันก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขโชคดีค่ะ